สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่น้ำมูดูดวงประจำวันนะครับ ก็ช่วงนี้มาช่วงค่ำนะครับ <laughs> มามาในเรื่องของบทสรุปประจำวันว่าเพื่อนๆได้เจอได้เจอเหตุการณ์อะไรกันมาบ้างนะครับ แล้วก็พี่ไพ่เขาจะเปิดมาแล้วเขาจะให้คำปรึกษานะครับ หรือว่าให้ข้อคิดข้อชี้แนะอะไรบ้างนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ดูกันที่ใบแรกครับ โอ้ยขึ้นกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ ความหมายของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็เป็นทรัพย์ที่เรียกว่า ไม่ใช่เงินสดแล้วกันนะครับ น่าจะเป็นที่ดิน เป็นบ้าน เป็นรถนะครับ เป็นเครื่องเพชร เครื่องพลอยอะไรก็ได้หมดแหละนะ ผมว่านะ อสังหาริมทรัพย์นะถ้าจะตีวงกว้างๆนะครับ อ่า เพราะว่าไพ่เนี่ยมันไม่จำกัดแค่ที่ดินอย่างเดียวใช่ไหม แต่งงาน โอ้โห วันนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะ ค่อนข้าง work เลยนะ <laughs> ดูดูจากหน้าไพ่เดี๋ยวผมขอดูอีกใบหนึ่งก่อนนะครับ โอ้โห ยังมามีไอ adventure มาอีกนะครับ เอ่อ เชื่อเหลือเกินว่าวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ย คำว่า marriage เนี่ยครับนะ แต่งงานเนี่ยนะครับ อันมันอาจจะหมายถึงการเป็นหุ้นส่วนก็ได้นะครับ อ่า มันอาจจะหมายถึงการเป็นหุ้นส่วนการ เข้าหุ้นลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นี่ก็ได้นะครับ วันนี้ อ่า อาจจะมีการเป็นนายหน้าขายที่ดินนะครับ เป็นนายหน้าขายรถมือสองก็ได้ใช่ไหม หรือว่าอาจจะ ร่วมลงทุน เกี่ยวกับทองช่วงนี้ซึ่งราคามันขึ้นนะครับ อาจจะมีการซื้อเก็บซื้อเก็งราคาก็ได้นะครับ แต่ว่าทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายแน่นอนครับนะเห็นไหม มันต้องเจออุปสรรคอะไรรอบตัวเยอะเลยนะวันนี้แต่ว่าแนวโน้มไปในทางที่ค่อนข้าง ใช้สมองนะครับ โอ้โหเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ต้องมีการ ขอความช่วยเหลือนะครับ ขอความช่วยเหลือเออขอความเห็นใจเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าอาจจะไปกู้มาทำอาจจะไปหยิบยืมเพื่อมาลงทุนในเรื่องอสังหา ในเรื่องทองคำในเรื่อง ลงทุนต่างๆอ่ะเพื่อนๆนะเออเห็นไหมยังยังขึ้นมายืนยันที่ยานพาหนะนะครับ อ่าอาจจะเป็นที่ดินเป็นรถแน่นอนเลยวันนี้นะครับ เพื่อนๆหลายท่านอาจจะ กำลังไปในแนวนี้ไปในลู่ทางนี้นะครับ ซึ่งจะทำ อาชีพผมก็มองว่ามันโอเคนะ มันโอเคนะ แต่ก็ใช้ วิเคราะห์นิดนึงนะครับ